สวัสดีนะครับ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ ทุเรียนออกดอกเป็นรอบที่3แล้วครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า นี่ครับต้นนี้ออกดกเลย ดกมาก เป็นรอบที่3แล้วครับ ที่เขาออกดอกนะ ดูต้นนี้บ้างครับ ต้นนี้ก็ออกครับ ออกดอกนะ เนี่ยครับ เป็นรอบที่3แล้ว เพิ่งจะตัดลูกไปครับ ต้นนี้ คราวที่แล้วเขาติดอยู่2ลูก ครับ ลูกก็3โลกว่า ประมาณนั้นดีใจมากเลยครับ ผมดีใจมากเลย เนี่ย ในครั้งนี้เขาจะติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ เนี่ย ดอกนะ มันมืดมืดไงไม่รู้อากาศ ครับ ขอบคุณครับ